อ้วน
เอาบอลไปเก็บบ้านเจ้าหญิง โอเค เก็บให้หมดนะ นะแม่แม่เห็นสีส้มเนี่ย อันนึงน้ำนิ่ง น้ำนิ่งขา นี่เนี่ยสีส้มตรงเนี่ย น่ะเห็นไหมเนี่ย มองดิ ราวตากผ้าน่ะ ก้มลง ก้มลง นี่นี่ตรงผ้าผ้าขนหนูน่ะ นี่นี่ดูมือเหมือนแม่นี่ เห็นยัง
เห็น
ไหนก้มลง ก้มลง ก้มลงสิ นั่นน่ะสีส้มน่ะ ก้มลง เน่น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 ก้มลง
ใช่
เห็นยัง
นี่ไง เจอแล้ว
เจอแล้วค่ะ เอาไปเก็บด้วย อืม
เห็นแล้ว
เก่งจังเลย very good ไหนทำ Let it go ให้แม่ดูหน่อยดิคะ เร็วๆ Let it go ให้แม่หน่อย
ไม่ใช่
เอ้า ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ ทำไง ว้า ทำอย่างนี้เหรอ เอาโอ้ทำแบบนั้นเหรอ โอ้
ต้น
โอ้เจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้นั่นนั่นนั่น ถอยถอยไป เออถอยถอยไปไปถอยไป ว้าย Let it go Let it go
ใต้หญิง
โอ้เจ้าหญิง เจ้าหญิง โอ้ Let it go Let it go <laughs>